The National Costume ชุดประจำชาติอาเซียน บรูไนดารุสซาลาม ประเทศบรูไน Cambodia ประเทศกัมพูชา อินโดนีเซีย ประเทศอินโดนีเซีย Laos ประเทศลาว มาเลเซีย ประเทศมาเลเซีย Myanmar ประเทศพม่า Philippines ประเทศฟิลิปปินส์ Singapore ประเทศสิงคโปร์ Thailand ประเทศไทย เวียดนาม ประเทศเวียดนาม